สภาพหมาย <laughs> นี่เลยครับ ประตู รถก็จอดครับนี่แหละครับข้าง นะฮะมันจะมีรถ อีซูเก่าๆอยู่คันนึงครับ ผมก็จอดข้างนี้เลยข้างหมาย นี่นะครับขยะเยอะมาก <laughs> ไม่รู้จะช่วยเก็บได้หรือเปล่านะฮะเยอะมากเดี๋ยวอันไหนพอเก็บได้ก็จะช่วยเก็บครับเขามายัดไว้อยู่ โคนใต้ต้นมะม่วงฮะใกล้ๆต้นมะม่วง เดินลงมาก็ จะเป็นทางลงฮะเขาทำเป็นทางลงไว้เนี่ยครับ จะมีบาร์อยู่ข้างล่างนะฮะ ก็นั่งตรงนี้ได้เลยครับเช้าเช้าแดดจะส่องหน้านี้มันเที่ยงแล้วฮะ ตะวันอยู่นู่นแล้วครับ นู่นเลยครับตะวันเบี่ยงฮะเที่ยงแล้วเที่ยงน่าจะเที่ยง 15แล้วมั้งตอนนี้ ก็ตรงข้าม ก็จะมีบ้านหลังคาสีส้มเนาะใช่ไหม หลังคาสีส้มแล้วก็ขยับไปทางนู้นนะฮะถอยไปก็จะเป็นบ่อกังหันลมฮะนี่เป็นสะพานสีชมพูครับ ขวาก็จะมีสภาพบ้านก็หมายสวยฮะร่มรื่นแต่ไม่รู้จะปลาจะกินป่ะนะครับ นะก็ประมาณนี้สภาพหมาย หมายไม่เคยตกนะครับหมายนี้ก็ไม่รู้ว่านาๆเขามาตกกันบ่อยไหมนี่ครับ เหยื่อมือเก่าครับ พอมือเก่าฟิชชิ่งฮะร้านน้าต๋องมีขายแล้วก็ ผมมาสายเพราะว่าช่วงเช้าก็ไปทำธุระแล้วก็เหยื่อไปส่งที่ร้าน ริมคลองสามนะฮะที่คลองสามก็มีเหยื่อ1 กิโล50 บาทกับ2 กิโลครึ่ง100 บาทนะฮะที่ร้านน้าแดงนะฮะริมคลองสามนะครับไปอุดหนุนกันได้ ติดกับปั๊มปตทนะครับ ฝั่งธัญญะ นิดนึงฮะข้ามมาฝั่งคลองหลวงอะแต่มันยังไม่ได้ข้ามไป ถนนฝั่งคลองหลวงที่อยู่ทางอบตนะฮะอยู่ใกล้ๆกับฝั่งธัญญะนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว นะครับ ปลาอะไรปลาอะไร
เอาพอที่ช้อนเธอก็ยังไม่ซ่อมเหรอ
โอ้โห กินตะเพียนครับ ไปสวยเลย กำลังจะผสมไอ้นี่เป็นเหยื่อเก่านะฮะกำลังจะผสมเหยื่อใหม่ครับ อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้โห ยังเต้นแรก แต้มแรก <laughs> แต้มแรกกับร่วงนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ ครับก็เดี๋ยวมาผสมเหยื่อนะครับ เพราะว่าเหยื่อที่ผมตกเมื่อกี้เป็นเหยื่อเหลือจากคลอง13นะฮะมัน กลิ่นจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ผสมน้ำที่หมายตกได้เลยนะครับ1 กิโลครับ น้ำที่หมาย ก็ ลงทีละนิดนะฮะไล่ๆครับ น้ำน่าจะ เหมือนไม่ไหลครับ กิโลนึงถ้าปั้นลูกไม่ใหญ่นี่ก็น่าจะตกได้ จนเลิกครับหลายชั่วโมงอยู่ ผมจะชอบนวลนิ่มนะฮะ หอม ต้องลองฮะต้องลอง นะฮะ พอประมาณนี้ครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเหมือนกินเอาละ หมดแล้ว ยืมผ้ามาให้หน่อยผ้าสีอะไรก็ได้ เก่าอ่ะยืมมาเลย แต้มแรกมาแล้วครับ เหยื่อเก่าเข้าไปนี่ <laughs> ไซส์ก็3 นิ้วครับประมาณ3 นิ้ว กินตอนผสมเหยื่อ กินมุมปากเลยนะ อ่ะ ดูเหยื่อต่อครับ ที่ผมมีไส้เดือนมาด้วยนะเดี๋ยวลองเกี่ยวไส้เดือนกับเม็ดโฟม ว่ามันจะกินอะไรนะครับ เม็ดโฟมก็ใช้ประมาณนี้ครับ เกี่ยวให้มันทะลุตะขอโผล่นะฮะ ตะขอโผล่เพราะว่า ไม่รู้ว่าผมก็เกี่ยวเงี้ยเพราะนะบางท่านนี้อาจจะเกี่ยวตะขอไม่โผล่ผมว่าปลาเวลามันดูดนะฮะมันจะ ไม่ติดปาก นะครับ เนี่ยฮะบางท่านก็จะเกี่ยวอย่างนี้ บางท่านก็เกี่ยวอย่างเงี้ยมันไม่โผล่ฮะเอาโผล่นิดนึงนะครับ ให้ตะขอมันโผล่อย่างเงี้ยครับ หรือเข้ามาครึ่งเลยโผล่เยอะก็ได้ครับ ก็เนี่ยฮะมันก็จะ ออกเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ ถ้าน้ำไม่ไหลก็ อาจจะอยู่ได้นานหน่อย อันนี้เหนียวเลยแหละเนี่ย ปั้นขึ้นมารู้ว่าเหนียวเลยครับ ลูกไม่ใหญ่ครับ อันนี้ผมใช้เป็นชิ่งล่างสองขอเลยนะครับบางตะกร้อผมก็ใช้เป็นชิ่งบนชิ่งล่างฮะอันนี้ เกี่ยวเม็ดโฟมไว้คนละฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เพราะว่าเวลาเหยื่อเราลงไปเนี่ย เหยื่อลงไปเนี่ยเม็ดโฟมไปตรงนี้มันอาจจะบังเหลือด้านบนนะฮะหรือถ้าลงไปด้านเดียวกันเนี่ยบางทีมันมองไม่เห็นเม็ดโฟมเลยบังหมดเหยื่อบังเม็ดโฟมนะครับ ซ้ายขวาประมาณนี้ครับ โอเคฮะเดี๋ยวทยอยลงคันไปเรื่อยๆก็ หมายนี้ร่มรื่นฮะแต่ก็ขยะเยอะฮะ เดี๋ยวไอ้ตรงที่มันจะปลิวลงน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บให้หมดเดี๋ยวผมเอาถุงมาด้วยนะครับเฉพาะไอ้ที่มันพอเก็บได้นะครับโอเคครับ เอาแล้วเอาแล้ว ครับตะเพียนก็ไซส์ไม่ขี้เหร่ฮะ เล็กกว่ากี้หน่อยนี่ก็อยู่ประมาณ เกือบ3 นิ้วครับ ดู กระโด เยอะมากครับปลิวลงมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยครับ เอ้า <laughs> นี่ นะไหนเอาเหยื่อซื้อเหยื่อผมแล้วมาทิ้งเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ เป็นขยะอย่างนี้เอามีเหยื่อนพรด้วย สงสัยซื้อร้านน้าต๋องแน่เลย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บให้นะครับ ของแท้เลยเนี่ยของแท้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยมันติดเลยดิ อยู่ไหม โอ้ เพียนนะ อุ้ย <laughs> โอ้ตะเพียนสวยเลยครับ ไปโอเคเลย สายปลาตะเพียน ถือว่าใหญ่อะฮะ ครับ กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อ กินเต็มปากครับไม่หลุดหรอก
ได้ไหม
ไม่ต้อง ไซส์ก็โอเคครับกินเม็ดโฟมนะฮะ
อ๋อ อ๋อสวมถุงไหม
นะครับเคลียร์ ใต้ต้นใต้โคนต้นไม้ผมก็เก็บมาหมดแล้วนะครับเนี่ยฮะ ก็ได้ประมาณนี้ฮะถุงใหญ่เลย ช่วยๆกันครับทุกหมายธรรมชาติ ทิ้งไปก็ไม่น่าตกฮะ เนี่ยผมก็มานั่ง เสพบรรยากาศกับประตูนะฮะ บรรยากาศมันดีฮะเรามาทิ้งมาแล้วมันก็ไม่น่านั่งฮะ น่าจะเป็นหมายสวยอีกหมายหนึ่งที่โอเคเลยหมายเนี่ยนะครับ นั่งกันได้สัก2 บาร์ตรงนี้ฝั่งขวาก็ตีได้ฮะถ้ามากัน2ชุด อ่ะโอเคครับ
แก้วกุ้งเนี่ยโอ้
หมดแล้ว
โอ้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 เดี๋ยวลบพ่อเดี๋ยวลบ
ตัวแค่นี้ ตัว น่ากลัวเลย <laughs> กำลัง กินน้ำพริก ตำกุ้งใส่มะกอกประตูตำมา <coughs> โหเผ็ดน่าดูเลย ไซส์โอเคครับ3 นิ้ว เกือบ4 นิ้ว กินเต็มปากเลย แม่ กดหรือว่าไซส์4 ตัวโล
พ่อไปแล้วพ่อ
อันไหน
ดู
<laughs> อันนี้เล็กครับ น่าจะ2 นิ้วครับ
โยนมานี่นะจับไม่ทันไม่ขึ้นเขารอไป
คันฝั่งซ้ายเป็นคันเล็ก ทางนี้4 คันนะคันเล็ก2 คัน มุมกล้องอาจจะไม่เห็นครับ
เอาแล้ว
โอ้โห มีทันแล้ว
เออ
โอ้
เอา
ยังอยู่มั้งเนี่ย อะไรร่วงมา
ไม่มีอ่ะ
โอ้ ก็เงียบไปนานครับ มีน้าเข้ามาหว่านแหเอาโป๊ะโฟมลงแล้วก็หว่านแล้วก็น่าจะประมาณสัก รวมครึ่งชั่วโมงฮะข้างๆผมเนี่ยปลาเงียบเลย <laughs> นี่ก็ไปแล้วไปแดดเดียวครับ นะฮะ มือหวานด้านหน้าผมนะครับ แกก็หวานพายเรือไปเรื่อยๆเนาะ ก็เมื่อกี้ เขาหว่านตรงนี้น่าจะประมาณร่วมครึ่งชั่วโมงเป็นสะพานเลยนะ ปลาไปทางขวานะฮะ ปลาเงียบเลย <laughs> มันก็น่าจะมีผลเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะท่วมหัว พอหว่านไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องลงงมปุ๊บ น้ำมัน แตกนะพื้นข้างล่างแตกปลาก็น่าจะตื่นนะครับ อ่ะไม่เป็นไรฮะวิถีชีวิตการทำมาหากินแต่ละคน ดูต่อ ยังหวานอยู่ครับยังหวานอยู่ กินแล้วแต่จังหวะหรอก
โอ้โห มันหวานแหสองอันไม่หวาน
ก็ถึงบอกกันแล้วก็ลงงมไง เนี่ยครับ หวานแล้วก็จะลงงมอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะ ค่อยดูจะมีปลา น้ำเยอะเนี่ยขนาดฝั่งจะท่วมหัวเลย ผมที่ตรงกลางมันต้องมุดอ่ะ
ตอนที่เขาลอกคลองตอนนั้นไงเห็นอยู่
น้ำเนี่ยดูเลย อย่างเงี้ยเมื่อกี้ลุงเนี่ยปลาเนี่ยจะกินอะไรลง ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:03นะฮะก็พอแล้วครับ จะถือว่ามา พักผ่อนมา เทสหมายให้พี่ๆนาๆทราบแล้วกันหมายนี้ ถือว่าโอเคฮะร่มรื่นเลยนี่ช่วงนี้บ่าย 3แดดกำลังไล่มาด้านหลังก็ยังมีต้นมะม่วง นะประตู แผนไปเนี่ยมีหลังนั่งข้างรถนี่ก็ได้ร่มตลอดครับ รถผมก็จอดอยู่หน้ารถอีซูซุ4ประตูนะฮะหมายนี้เดี๋ยว ปักหมุดไว้ให้ฮะถ้าอยากมาผมว่าช่วงเช้าก็ยังพอได้ตัวนะ ก็มีที่ผมอยู่ในคลิปอ่ะมีสาย
อืม
มือหวานแหนี่เพิ่งไปครับแกก็หวานตั้งแต่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งฝั่งขวามือพอเสร็จแกก็มานั่งฝั่งซ้ายปลาก็ไม่เข้าเลยมาช่วงที่ลงแรกๆกินถือว่ากินดีเลย ใช้เวลาตกประมาณ3ชั่วโมงฮะเดี๋ยวมาดูแต้มฮะเดี๋ยวสักพักจะได้เก็บแล้ว ได้ไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่ากี่แต้มเนี่ย เดี๋ยวนะ2 4 6 7 2 4 6 8แต้ม ปลานิล4ตะเพียน4ครับ เฮ้ยปลานิล5ตะเพียน3นะครับ นะพอประมาณนี้ครับเดี๋ยวพอได้ทอดฮะ พอได้ทอด พอได้ทอด โอเคฮะ เดี๋ยว4คันนี้เผื่อมีช็อตจังหวะดีๆก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูฮะ ก็อีกสักครั้งครับผมฝากไว้ด้วยกับร้านน้าต๋องนะฮะเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่ง มีขายที่ร้านน้าต๋องติดกับบริษัทเวิร์คพอยต์นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งฮะ ขอความกรุณามาแล้วก็เอากลับหน่อยครับผมบางทีเมื่อกี้เหยื่อผมก็ประมาณ3ถุง น่าจะไปซื้อมาที่ร้านน้าต๋องแล้วต๋องก็ไม่ยอมก็ทิ้งกันไปก็เป็น FC ของผมเองขอบคุณมากที่อุดหนุนเหยื่อนะฮะแต่ใช้ไปแล้วก็ทิ้งถังขยะด้วยครับเพราะว่ามันดูไม่ดีเนี่ย ผมเก็บหมดนะประตูแทนดูได้นี่ครับ ดูด้านหลังนี่ นี่ครับในซอกนี้ ก็งัดได้ประมาณนี้ครับมันไม่ได้มาหมดเลยนะครับ เนี่ยนี่เดี๋ยวผมไม่ทิ้งถังขยะตรงข้ามให้ ก็ฝากนะพี่ๆที่เป็น FC นพรมือเก่าฮะก็เรื่องความสะอาดก็ช่วยๆกันหน่อยครับ ผมว่ามันก็ไม่หนักหนามากครับมาแล้วก็เอากลับ คือเอากลับของเราก็ได้ครับไม่ต้องเก็บก็ได้คือถ้าทิ้งไปเรื่อยๆมันก็จะสะสมไปเรื่อยโอเคครับงั้นก็ประมาณนี้ฮะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยว จะมาเทสให้ใหม่หมายนี่ถือว่าโอเคเลยผมก็ไม่เคยมาตกเลยนะครั้งแรกเลยทั้งที่บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
อุ้ย
เอาถือ นี่ครับ ไปเป็นปลาตะเพียนอีกแต้มนึงครับผม เหลือ4คันสุดท้ายครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เสียดาย มือหวาน <laughs> มือหวานมางั้นก็น่าจะไม่กวนบานน่าจะเข้าอยู่ โอเคครับผม สวยงามครับเดี๋ยว ใส่ทอด